การหน้ากากเนี่ยดีขึ้นยังคะถ้าพูดถึง
ครับ
ความเห็นของผู้ที่บริหารจัดการหน้ากากคืออย่างกระทรวงพาณิชย์ที่ท่านดูแลอยู่กับกระแสของ ประชาชนตอนนี้มันหาซื้อได้ง่ายขึ้นหรือยัง
ผมคิดว่าก็ยังขาดแคลนอยู่ ยังไม่พอกับความต้องการของประชาชนทั้งประเทศ เพราะว่ามันมีข้อจำกัดในเรื่องของการผลิตนะครับเพราะว่ากำลังการผลิตหน้ากากอนามัย ทางการแพทย์ที่ผมพูดนี่หมายถึงหน้ากากอนามัยทางการแพทย์นะครับคือแผ่นสีเขียวหรือว่าสีฟ้าๆที่มีไส้กรองอยู่ตรงกลางแล้วก็มีอย.ให้การรับรอง อันเนี้ยมีกำลังการผลิตอยู่วันหนึ่งเฉลี่ยล้านกว่าชิ้นก่อนหน้านี้นี่1.2 ล้าน แต่ว่า ก็ได้มีการประสานงานโดยกรมการค้าภายในท่านอธิบดีก็เป็นผู้หนึ่งที่ประสานกับโรงงานการผลิตให้ เพิ่มกำลังการผลิตโดยเปลี่ยนลายการผลิตจากการผลิตสินค้าชนิดอื่นหันมาผลิตหน้ากากอนามัยเพื่อการแพทย์มากขึ้นวันนี้ก็เพิ่มมาได้เป็น1.8 ล้านอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าอาจจะเพิ่มเติมขึ้นไปได้อีกจำนวนหนึ่งอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็น1.2 ล้านเดิมหรือว่า1.8 ล้านต่อวันนะครับ ถ้าความต้องการประชาชน พร้อมกันทั้งประเทศเนี่ย60 ล้านคนยังไงมันก็ไม่พอโดยข้อจำกัดของตัวเลขนะครับแต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามเราก็ถือหลักว่าในการกระจายหน้ากากอนามัยทางการแพทย์เนี่ยควรจะเปิดโอกาสให้สถานพยาบาล บุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยได้เป็นผู้ที่มีลำดับความสำคัญลำดับต้นที่จะต้องมีโอกาสได้ใช้ก่อน เพราะฉะนั้นการจัดสรรเนี่ยจึงมุ่งเน้นไปที่สถานพยาบาลไม่ว่ารัฐหรือเอกชนหรือสังกัดหน่วยงานใดก็ตามนะครับให้ได้มีโอกาสได้ใช้ก่อนตัวเลขมันถึงออกมาว่าให้สถานพยาบาลมากกว่าประชาชนทั้งประเทศที่กระจายไปเช่นตอน1.2 ล้านเนี่ยก็กระจายให้สถานพยาบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขรับไปบริหารจัดการ ว่าจะจัดการให้โรงพยาบาลใดบ้างอย่างไรนะครับ700,000 ชิ้น ส่วน กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ก็บริหารในส่วนที่เหลือคือ 500,000 ชิ้น ที่กระจายไปตามร้านขายยาร้านสะดวกซื้อแล้วก็ศูนย์ขายส่งขายปลีกร้านธงฟ้าอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับแต่ว่า ตอนนี้เมื่อมาเป็น ผลิตได้1.8 ล้านแล้วเนี่ยก็กระจายไปให้กับสถานพยาบาลหรือกระทรวงสาธารณสุขได้บริหารจัดการ1 ล้านแล้วครับส่วนอีก 800,000 อันนั้นก็ คอนอก็เป็นผู้กระจายไปยังศูนย์ต่างๆเช่นสำหรับวันนี้นะครับ ขออนุญาตรายงานรายละเอียดนะครับสำหรับวันนี้ 800,000 ชิ้นที่ว่านั้น ก็กระจายไปให้ แมคโคร 100,000 ชิ้น วิลล่ามาร์เก็ต 100,000 ชิ้น ท็อป 150,000 บิ๊กซี 150,000 เดอะมอลล์กรุ๊ป 100,000 ธงฟ้า 150,000 ร้านขายยา 50,000 ชิ้น นะครับแล้วก็เมื่อวานก็จะมีย้อนสลับอะไรต่อมีอะไรวันพรุ่งนี้เขาก็จะประชุมร่วมกันอีกนะครับซึ่งนี้ก็เป็นหน้าที่อนุกรรมการ ที่มีหลายหน่วยงานเข้ามาร่วมกันจัดสรรแต่สำหรับวันนี้ก็ขอให้พอนึกภาพได้ส่วน ในส่วนของ หน่วยงานกระทรวงสาธารณสุขก็ส่งไปให้ยัง โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ สังกัด กรมการแพทย์ แล้วก็โรงพยาบาลรัฐนอกสังกัดกระทรวงสาธารณสุขโดยเข้าใจว่าผ่านองค์การเภสัช 570,000 ชิ้นใน1 ล้าน แล้วก็โรงพยาบาลเอกชน 200,000 ใน1 ล้าน โรงพยาบาลสังกัดมหาวิทยาลัยเช่นโรงพยาบาลศรีนครินทร์โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ และโรงพยาบาลศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์ 100,000 ชิ้น แล้วก็สถานพยาบาลสังกัดกรุงเทพมหานคร 130,000 ชิ้น เป็นต้นรวมกันก็เป็นประมาณ1 ล้านชิ้นอันนี้สำหรับวันนี้จะได้พอนึกภาพออกนะครับ
คือตอนนี้ยังนึกภาพอยู่เป็นภาพเดิมๆนะคะ แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่า